ตาม May มาค่ะทุกคน วันนี้ May จะพาทุกคนไปทำเมนูพิสดารนะคะ ตามมาเลย May จะพาไปดูขั้นตอนการทำค่ะ หยอกค่ะ ไม่ใช่เมนูพิสดารอะไรแต่อย่างใดนะคะ วันนี้ทุกคน วันนี้ May ก็ไปได้เห็ดมาเยอะมากๆเลยค่ะ May ก็เลยนึกถึง พี่คนนึงคอมเมนต์มาค่ะ ว่าอยากเห็นพิซซ่าหน้าเห็ดนะคะ May ก็เลยถือโอกาสนี้จะทำพิซซ่าให้เพื่อนๆดูค่ะ กลับมาถึงบ้านนะคะ เราก็ต้องทำพิธีอาบน้ำก่อนนะคะ เอ้ย ล้างเห็ดก่อนเนาะ เป็นยังไงคะ ดอกเห็ดของ May งามไหม สวยเนาะ นี่น่ากินมากเลยค่ะ สีสดใสมากทุกคน พอทำความสะอาดเห็ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเห็ดที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะ มาผัดจนแห้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เติมเนยลงไปค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตั้งพักไว้ แล้ว May จะพามาทำแป้งค่ะ แป้งนี่ก็ไม่ต้องถามเลยนะคะว่าทำยังไงนะคะ ซื้อมาค่ะ May ทำไม่เป็นเนาะ <laughs> ปกติจะไม่กินพิซซ่าอยู่แล้วเนาะ เขาจะซื้อสำเร็จรูปมาแบบนี้เลยค่ะ เขาก็จะแถมซอสมะเขือเทศที่แบบทำพิซซ่าให้มาเป็นขวดหนึ่งนะคะ ก็จะพอดีกับแป้งพิซซ่าเลยแป้งพิซซ่าเขาจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ
จริงๆ
แต่ May เอามานวดนวดคลึงๆให้มันเป็นกับ ถาดพิซซ่าที่ May มีเนาะ แล้วก็ตัดออกนิดนึงค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ พอโรยชีสเสร็จแล้วนะคะ May ก็จะพามาดูขั้นตอนการตกแต่งเห็ดค่ะ เห็ดที่ May ผัดไว้นะคะ May ก็จะเอามาใส่แบบนี้นะคะ ใส่ทีละนิดค่ะ ค่อยๆจัดค่อยๆแต่งไปเนาะ นี่เลยค่ะ เห็ดเหลืองของ May มีพี่คนนึงคอมเมนต์อยากเห็นพิซซ่านะคะ อยากเห็นพิซซ่าหน้าเห็ดเหลืองเนาะ May ก็เลยจัดให้ค่ะวันนี้ แต่จะมาดูกันนะคะ ว่าจะกินได้หรือเปล่านะคะ ทุกคน May ก็ใส่อย่างอื่นด้วยนะคะ May ไม่ได้ใส่แค่เห็ดอย่างเดียวนะคะ เพื่อเอ่อเพิ่มความอร่อยมากขึ้นนะคะ เพราะ May ไม่แน่ใจว่าใส่เห็ดอย่างเดียวมันจะอร่อยไหม May ก็เลยใส่ซาลามี่ไปนิดนึงค่ะ ปกติจริงๆแล้ววันนี้คิดว่าจะใส่แฮมเนาะ แต่ไปซื้อที่ร้านแล้วมันหมดค่ะทุกคน ก็เลยได้แค่นี้ก็ใส่แค่นี้ไปก่อนลองดูค่ะ วันนี้เป็นเมนู test นะคะว่าโอเคไหม เพราะว่าเป็นครั้งแรกของ May เลยนะ ที่มาทำพิซซ่าหน้าเห็ดเหลืองแบบนี้ค่ะทุกคน รอดูนะคะว่ามันจะกินได้หรือกินไม่ได้นะคะทุกคน แต่งเสร็จแล้วนะคะ
ตก
May ก็จะโรยชีสเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเขาจะได้เชื่อมกันเนาะ เขาจะได้ติดกันดีนะคะ ดูมาถึงตอนนี้คิดว่ายังไงคะทุกคน
คะ
พอได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันค่ะ อันนี้เตา May ก็ warm ไว้ได้ที่แล้วนะคะ การอบพิซซ่าก็อยู่ที่เตาอบด้วยนะคะทุกคน เตาอบ May มันก็จะค่อนข้างเก่าเนาะ แต่ May ก็จะเปิดแบบร้อนสุดๆเลยนะคะ บอกตรงๆนะคะว่าลุ้นมากค่ะทุกคน
บอก
ลุ้นว่าแป้งจะสุกไหม แล้วมันจะกินได้หรือเปล่า มันจะโอเคไหมนะ ถึงเวลาก็เอาออกมาตกแต่งผักนิดหน่อยค่ะ แทนแทนแทน <laughs> นี่ค่ะทุกคนฉ่ำไหมฉ่ำไหมดูสิหน้าตาใช้ได้อยู่นะสำหรับ May May ว่าโอเคนะผ่าน ตอนนี้ May ก็จะมาบอกเรื่องรสชาตินะคะ May ได้ชิมไปแล้วนะคะแพทริกเขาชิมไปแล้ว เราก็ได้ลงมติเป็นว่าอร่อยค่ะหมดค่ะพิซซ่านี่หมดค่ะวันนี้อร่อยจริงๆนะคะ หรือว่าเป็นเพราะว่าเราหิวหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะทุกคน แต่อย่างว่านะคะ May เป็นคนที่ไม่ได้ชอบกินพิซซ่าอะไรมากมายนะคะ May กินแค่หนึ่งชิ้นครึ่งแล้วก็อิ่มแล้วค่ะ เพราะว่า บอกตรงๆเนาะเพราะว่าเราไม่ใช่สายอาหารฝรั่งเท่าไหร่เนาะมันถ้าสายส้มตำอะไรเงี้ยเนี่ยหืมไม่ยอมแพ้แน่ๆ แต่ทำเองแล้วก็ชิมแล้วก็รู้สึกว่าโอเคนะคะ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะ ที่เคยลองทำพิซซ่าหน้าเห็ดเหลืองก็เอามาแชร์กันฟังได้นะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างนะคะ และช่วงนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ทุกคน May ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปวิดีโอ การทำอาหารการทำพิซซ่าวันนี้ของ May นะคะ และ May ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ